สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะสำหรับคนที่รอคนรักเก่าว่าคนรักเก่าของคุณนะคะจะวนกลับมาไหมในเดือนมกราคมนี้นะคะเขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณบ้าง สถานการณ์ของเขานะคะเป็นยังไงบ้างในเดือนมกราคมนี้นั่นเองนะคะ คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้รอคนรักเก่านะคะ คลิปเซตนี้สร้างมาเพื่อคนที่ยังรักและยังรอคนรักเก่าเท่านั้นนะคะ สำหรับการนับราศีก็เป็นการนับราศีแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ และการทำนายก็เป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้ระบุเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นขอให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ คุณได้ไพ่ The Star Queen of Cups แปดดาบนะคะ The Hangman Temperance King of Cups นะคะ The Fool King of Wands มีแต่ King และ Queen King of Pentacles อีกแล้ว มาครบเลยไหม มาครบเลยไหม เก้าถ้วย นะคะ The Sun สี่เหรียญ ในที่นี้นะคะ มีธาตุน้ำ ธาตุไฟและธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมา ธาตุของคุณเองก็คือธาตุน้ำนะคะ แล้วก็มีธาตุไฟธาตุดินที่เข้ามาเกี่ยว หรือเป็นไปได้ว่าคนรักเก่าของบางคนในที่นี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำด้วยกันเองก็ได้นะคะ คุณค่อนข้างมีเสน่ห์โดดเด่นนะคะ หรือตัวคุณเองเนี่ยพยายามที่จะปรับตัว ให้เข้าใจกับสถานการณ์ณปัจจุบันว่ามันเป็นยังไงนะคะ แต่มองแล้วคุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์โดดเด่นในช่วงนี้และมีคนเข้าหาคุณมากกว่าหนึ่งคนด้วยนะคะ มีคนใหม่ๆเนี่ยเข้ามาหาคุณมากกว่าหนึ่งคนนะคะ แต่คุณเองอะความรู้สึกของคุณนะคะ ยังคงผูกมัด ยังคงจมอยู่กับคนเก่านะคะ ยังยึดติดอยู่กับคนเก่าๆ คนที่คุณรอ คนที่คุณคุณเนี่ยนึกถึงนะคะ นะคะ ยังหวาดระแวงที่จะเริ่มต้นใหม่ ยังหวาดกลัว ยังกลัว ยังไม่กล้า ยังไม่กล้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปิดใจให้ใครทั้งหมดนะคะ แต่ก็มีคนเข้ามานะ แต่คุณก็ยังกลัว คุณยังแบบ คุณยังฝังตัวเองอยู่กับความทรงจำเหล่านั้น ฝังตัวเองอยู่กับอดีตที่ผ่านมากับคนเก่าๆนะคะ ที่เคยเลิกรากันไปต่างๆนะคะ ช่วงนี้คุณก็พยายามที่จะทำชีวิตของคุณให้มัน ให้มันดีอะค่ะ ให้มันดีเท่าที่จะทำได้ ถึงแม้ว่าในใจของคุณมันจะทุกข์ก็ตามนะคะ ไพ่บอกให้คุณปลดปล่อยตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปจม ไม่ต้องไปจมนะคะ ไม่ต้องไปฝังตัวเอง ไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องหวาดระแวง เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่คุณจะเจอในชีวิตแล้วมันจะเหมือนกันหมด ไม่ใช่ว่ามันจะเฮี้ยเหมือนกันหมด ถูกไหม อืม ไพ่ก็เลยบอกให้คุณเนี่ยออกไปใช้ชีวิตนะคะ ของคุณ เพราะคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆในเดือนนี้นะคะ ยังไงก็ตาม คนเข้ามาเยอะก็ระวังด้วยในเรื่องของรักซ้อนนะคะ ระวังในเรื่องของรักซ้อน หรืออาจจะคุณเนี่ยอาจจะไปเจอแล้วแหละ คนที่เข้ามาใหม่แล้วมันดันเป็นเรื่องรักซ้อนอีก คุณก็เลยกลายเป็นว่ากลับมาเป็นแปดดาบ แล้วก็ The Hangman นั่นเองนะคะ หรือคุณเนี่ยอาจจะไม่เลือกใครเลยก็ได้นะคะ มีคนเข้ามาหาคุณมากกว่าหนึ่งคน แต่คุณยังไม่เลือกใครเลย เพราะคุณยังรอคนเก่า รอที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับคนที่คุณรอ รอที่คุณจะได้สมหวัง เพราะคุณเนี่ยยังยึดติดกับคนคนนั้นอยู่นะคะ ยังยึดติดยังรู้สึกกับเขาอยู่อะค่ะ มากๆนะคะ ยังยึดติดกับคนคนเนี้ยไม่ไปไหน อยากที่จะสมหวังกับคนคนนี้ พยายามไปขอพรที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ต้องรอดูแหละว่าคุณจะสมหวังไหมนะคะ แต่มองว่าก็มีโอกาสนะคะ อาจจะได้เจอกับคนเก่าที่คุณจะได้สมหวัง หรืออาจจะเป็นคนใหม่ที่เข้ามาแล้วทำให้คุณสมหวังก็ได้นะคะ ก็ต้องมาดูในฝั่งของเขาว่าคุณจะได้ไพ่อะไรบ้างนั่นเองนะคะ โอเค ในฝั่งของเขา Queen of Wands นะคะ สองไม้เท้า สิบไม้เท้า สองเหรียญ แปดเหรียญ The Lovers นะคะ แปดไม้เท้า Page of Swords ห้าไม้เท้า Eight of Swords นะคะ ในฝั่งของเขามีธาตุลม และธาตุไฟที่ขึ้นมานะคะ เอ่อ ไพ่ค่อนข้างเยอะ เพราะว่า เพราะว่าไพ่บุคคลนี่แหละ มันมีในเรื่องของตัวเลือก หรือว่าระหว่างคุณกับคนเก่านะคะ เป็นรักทางไกล เป็นชาวต่างชาติ หรือเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ ต่างภาษาต่างๆ สภาวะของเขาณตอนนี้เหมือนเขาแบกภาระบางอย่างอยู่นะคะ ภาระบางอย่างที่เขาแบกเอาไว้เนี่ยมันค่อนข้างหนักอึ้งสำหรับเขา นะคะ ค่อนข้างหนักอึ้ง หนักอึ้งสำหรับเขา อาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึก ก็ได้ ความคิด ความเครียด หรือภาระปัญหาบางอย่าง เรื่องงานก็ได้ ที่เข้ามาค่อนข้างหนักสำหรับเขาในช่วงนี้อะค่ะ หรือปัญหาต่างๆที่เข้ามานะคะ แล้วเขาก็แบกรับมันไว้คนเดียว แล้วมันค่อนข้างหนักสำหรับเขานะคะ ถ้าถามว่าเขาอยากกลับมาไหม เขาไม่แน่ใจนะคะ เขาไม่แน่ใจ เขาลังเลใจ เพราะว่าตอนนี้เขาก็มีคนบางคนที่เขารู้สึกว่าเขา เขาตกหลุมรัก แต่ในความรู้สึกหนึ่งเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่ นะคะ เขาก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาจะกลับไปไหมนะคะ มองว่าถ้ากลับไปอาจจะเป็นปัญหาก็ได้ เพราะเดี๋ยวจะมีการทะเลาะกันอีก มีปากเสียงกันอีกนะคะ มีโอกาสที่จะเกิดปากเสียงหรือเรื่องวุ่นวายต่างๆ เกิดขึ้นนะคะ นี่คือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่บางอย่าง แต่โอกาสในการเริ่มต้นใหม่ตรงนี้มันก็มีปัญหาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ มองว่า มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาหรือความวุ่นวายบางอย่างเกิดขึ้น ถ้ามีการวนกลับมานะคะ เพราะว่ามันมีในเรื่องของคนใหม่ แล้วก็เป็นในเรื่องของตัวเลือกและความไม่แน่ใจของเขานะคะ เพราะในตอนนี้เขาพยายามที่จะทำชีวิตของเขาให้ดี เพราะว่าด้วย ด้วยภาระต่างๆที่เขาแบกเอาไว้ค่ะ ภาระหน้าที่ต่างๆ หรือความเครียดบางอย่างต่างๆที่เขาแบกเอาไว้เนี่ย เขาต้องสะสางมันนะคะ เขาก็เลยต้องโฟกัสในเรื่องของการงาน ต้องทำงานให้หนักนะคะ ทำชีวิตของเขาให้ดี เรื่องนี้คือเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับเขาที่เขา ต้องทำนะคะ ในช่วงนี้นั่นเอง ฉะนั้นแล้วถ้าการวนกลับมาเนี่ยมองว่าอาจจะยังนะคะ เพราะว่า เพราะว่า สิ่งที่เขาแบกอยู่ภาระต่างๆ เกี่ยวกับชีวิตของเขาเนี่ยมันค่อนข้างหนักนะคะ ในช่วงนี้และถ้าเขากลับไปเนี่ยก็มีโอกาสที่ คือเขาก็กลัวว่ามันจะเป็นในเรื่องของการมีปัญหาทะเลาะกันอีกนะคะ หรือกลับไปเนี่ยมีโอกาสที่ จะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ หลายคนนะคะ หลาย หลายปัญหานะคะ แล้วก็ นี่คือการเริ่มต้นใหม่ แต่มีปัญหา แต่มันก็จะก้าวผ่านไปได้นะ มันไม่ใช่เรื่อง ใหญ่มากมายอะไร แต่ว่ามันเป็นไพ่ในส่วนของเขาไง บางทีมันอาจจะพูดยากนะคะ แต่เขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่ ดีกับคุณอยู่ แต่ แต่ก็มีคนใหม่ที่เข้ามาในชีวิตของเขาเช่นกันนะนะคะ โอเค ไพ่สรุปสามใบ ห้าถ้วยนะคะ The Magician ไพ่เดท มองว่าไม่น่าจะกลับมาได้แล้วนะคะ ไพ่ The Magician ตามมาด้วยไพ่เดทห้าถ้วย มองว่าคือคุณน่ะยังยังนึกถึงคนเก่าๆ ความรักเก่าครั้งเนี้ย คุณอยากให้เขากลับมา แต่มันกลับมาไม่ได้แล้ว เป็นเป็นไพ่เดทนะคะ คือจบแล้ว ก็คือจบ นะคะ จบแล้วก็คือจบไปแล้วอะค่ะ มัน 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 มันยากนะคะ ในเดือนนี้ที่เขาจะกลับมา หรืออาจจะมีโอกาสในเดือนอื่นก็ได้นะคะ ถ้ามองในมุมบวก แต่เดือนนี้เนี่ย ยังไม่มีโอกาสที่จะกลับมานะคะ อืม โอเค คลิปก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ